สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็วันนี้เราอยู่กันในเกมของ Marvel Future Revolution นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาคุยในเรื่องของ วิธีการหา costume ประจำเมืองนะครับ หรือว่า costume rare นั่นเองนะฮะ ซึ่งมาดูตัวอย่างกันนะครับ costume New Stark City นะครับ อันนี้คือ costume ประจำเมืองนะครับ ส่วน costume อย่างเช่นตัว Lights of East นะครับ อันนี้ก็ผมเรียกเป็น costume rare ละกันนะฮะสังเกตว่า costume กลุ่มพวกนี้เนี่ยจะมีแสงด้านหลังนะครับ เห็นไหมฮะ มันจะมีแสงโผล่มาเป็นระยะระยะ นะครับ ซึ่งข้อดีของ costume พวกนี้คืออะไรนะครับ เดี๋ยวผมไปเทียบในหน้าต่างตัวนี้ให้ดู นะครับ ผมลองใส่ New Star City 2 ดาวนะครับ แล้วเรามาเทียบกันดู จะสังเกตเห็นว่า New Star City นะครับ ที่เป็น costume rare หรือ costume ประจำเมืองเนี่ยนะครับ จะมีค่า Attack กับ Attack เปอร์เซ็นต์ที่สูงกว่า costume ทั่วไปนะครับ God of Magic อันนี้เป็น costume ทั่วไป นะซึ่งจะไม่มีแสงเป็นออร่าแบบนี้เห็นไหมฮะ ตัวนี้ไม่มี นะครับ ทีนี้เนี่ย เนื่องจากมันดีกว่าดังนั้นโอกาสที่จะได้มามันก็ยากกว่า การที่เราจะได้ costume กลุ่มพวกนี้มานะครับ จะต้องทำยังไงอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน นะครับ อันดับแรกนะครับ วิธีการที่จะได้มาก็คือว่า 1นะครับ คือการสุ่มกาชานะครับ ปัจจุบันมี Pick Up กาชาที่ มีโอกาสได้ New Star City นะครับ Lights of East แล้วก็ Fear Itself นะครับ ซึ่งต้องใช้เพชรนะครับ1,800ในการสุ่ม ถามว่าแล้วโอกาสได้มีเยอะไหมมาดู rate กันนะครับ ไปดูที่ 3 ดาวก็ได้นะ เพราะว่าโอกาสได้ 3 ดาวมีค่อนข้างเยอะ 0.19 0.1094 นะครับ คือ ตรงนี้นี้เพิ่มโอกาส drop แล้วนะครับ แต่อีก 2 วัน Pick Up กาชาจะหมดลง จะเป็น กาชาทั่ว ๆ ไปนะครับ ก็โอกาส 0.0313 ถามว่าถ้าได้มาก็คือโชคดี แต่ถ้าไม่ได้ล่ะครับทำยังไง เรามาดูกันวิธีที่เราจะไม่ต้องจ่ายตังค์แล้วเราจะหาได้ในเกมนะครับ 1 วิธีแรกก็คือ ไปทำพวกบันทึกกิจกรรมนะครับ เพื่อหากล่อง costume พวกนี้มาเปิดนะครับ กล่อง costume พวกนี้ก็มีโอกาสที่จะได้ costume ทั่วๆไปรวมถึง costume rare ซึ่งโอกาสออกน้อยอย่างที่บอกนะครับ มันเป็น rare ไงฮะ นะครับ หรือจะไปทำในส่วนของพวก ไม่แน่ใจว่า side mission มีไหมนะฮะแต่หลักๆแล้วเนี่ย จะเป็นในส่วนตรงนี้นะครับ ทีนี้นะฮะ มันจะมีตัวหนึ่งที่เราสามารถกำหนดได้เลยนะครับ ก็คือที่ lab นะครับ มาที่ lab เนี่ยจะสังเกตเห็นว่ากล่องพวกนี้คือ มีโอกาสได้ costume rare จากในสถานที่ต่างๆ ทั้งหมดเลย อย่างเช่น กล่องแรกนะครับ จะเขียนเลยนะครับ New Stark City นะครับ กล่องที่ 2 จะเป็น Sanders กล่องที่ 3 จะเป็น Hydra อเมริกานะครับ แล้วก็ Midgardia รวมไปจนถึงชาคาสคานะครับ ซึ่ง กล่องพวกนี้เนี่ย เราสามารถที่จะ craft ขึ้นมาได้นะครับ โดยที่ 1 กล่องใช้เวลา craft 2 ชั่วโมง ถ้าเราจะ craft 5 กล่องก็ต้องรอ 10 ชั่วโมงถึงจะเปิดได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะ ปัญหาหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า เราจะหาไอเทมมา craft ได้ยังไง ไอเทมตัวแรกนะครับคืออนุภาคผสมตัวนี้เนี่ย สามารถหาได้จาก ยุทธการพิเศษนะครับ ซึ่งเป็น quest event รายวันนะครับ วันหนึ่งลงได้ 1 ครั้ง นะพอลงไปแล้วเนี่ยพยายามทำคะแนนให้ดีๆนะครับ อย่า auto นะครับ เพราะว่าเรามีโอกาสที่จะได้กล่องตัวนี้เอามานะครับ8-12 ชิ้น ต่อ 1 กล่องนะครับ ถ้าเกิดว่า เราได้คะแนนสูงๆนะฮะ เราก็มีโอกาสที่จะได้นะครับ ซึ่ง เป็นอะไรที่จำเป็นนะครับ แล้วก็อีกอันนึงที่เป็นปัญหากันก็คือตัวนี้นะครับ ไอเทมวัตถุดิบในการสร้าง เพราะแต่ละเมืองจะมีไม่เหมือนกันนะครับ New Stark City ก็จะเป็นแท่งเหล็ก Sanders จะเป็น สัญลักษณ์ของ Nova Corps นะฮะ Hydra อเมริกานะครับ ก็จะเป็นเศษผ้านะครับ เศษผ้าของ Hydra อันนี้แร่อูรูนะครับ ในส่วนของมิดกาเดีย แล้วก็ ในส่วนของสคาจะเป็นตัว เม็ดทรายทาโยนะครับ ซึ่งไอ้พวกเนี้ยของพวกนี้เนี่ย ถ้าเรามากดดูตรงเครื่องหมายเนี่ยครับ มันจะบอกว่าไป drop จากไหน นั่น ถ้าเราของผมเนี่ยหลักๆคือผมหาเซต Hydra อยู่นะครับ ก็ มัน drop ต้องไปตีเพื่อ drop จาก Hell Kitchen หรือว่า drop จาก map ที่เป็น map นั้นๆนะฮะ เป็นเมืองนั้นๆเราไปดูนะครับ เนี่ยครับ ถ้าเกิดไปเนี่ย เห็นไหมฮะ นี่คือเมืองต่างๆ อย่างผมอยากได้ของ Hydra ผมก็ต้องไปจักรวรรดิ Hydra ซึ่ง โอกาส drop มันน้อยนะครับ แต่ทำยังไงให้เราได้พวก material พวกนี้มาได้ไวๆ นะครับผมมีเคล็ดลับมาฝากกับทุกๆท่านนะครับ นั่นคือ เราต้องเข้า สหพันธ์ก่อนนะครับ พอเข้ามาในสหพันธ์แล้วเนี่ย บริจาคอะไรเสร็จแล้ว มาดูในร้านค้าสหพันธ์นะครับ อันนี้ผมซื้อกล่องคอไปแล้ว กล่องคอเนี่ย น่าจะสัปดาห์ละกล่อง นะครับ แต่กล่องนี้ครับ กล่องเลือกวัตถุดิบ costume พื้นที่นะครับ วงเล็บ 20 1 กล่อง กล่องนี้นะถ้าเราคลิกเข้าไปดูเนี่ยมันจะบอกว่า สามารถเลือกวัตถุดิบในการสร้าง costume ได้เลยนะฮะ ได้ 20 ชิ้นทีนี้ไปดูกัน นะครับ ไปดูว่า ตอนนี้ผมซื้อมา 10 กล่อง กล่องละ 7,500 นะครับ เป็นเงินในเกมด้วย ไม่ต้องไปเสียเงินจริง นะครับ ถ้าเรากดใช้ นะครับ นี่ เราเลือกได้เลยนะครับ ของ Hydra ของ Sanders ต่างๆนะครับ ลองมาดูกล่อง Hydra นะผมลองเปิดให้ป้าบ นะฮะได้มาเลย ใยสังเคราะห์ Battle Suit จักรวรรดิ Hydra Empire นะครับHydra อเมริกานะครับ กดยืนยันไป เห็นไหมฮะได้มาละ 20 ชิ้น แล้วเราก็เอาไอ้ของที่ได้จากกล่องเนี่ย มา craft แสดงว่าถ้าเราเล่นทุกวันเราเล่นกิจกรรมทุกวันเราจะได้ตัว อนุภาคผสมมาอยู่แล้วนะครับ แล้วเราก็แค่ไปซื้อกล่อง จากสหพันธ์มาไม่ต้องไปนั่งฟาร์มนะครับ แต่ถ้ามีเล่นตัวรองตัวเด็กเนี่ย ก็ไปฟาร์มได้นะครับ แล้วพออย่างผมตอนนี้ผมทำไป2กล่องนะครับ ซึ่งตอนนี้เหลืออีก1ชั่วโมงผมถึงจะเปิดได้ เดี๋ยว เรื่องเปิดเนี่ยเอาไว้ทีหลังนะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็มา craft ของพวกนี้ก็หาได้นะครับ อย่างตัวอนุภาคคอนเวอร์เยียมเสถียรภาพเนี่ยเราก็ craft ตรงนี้ได้ โดยเอาคอนเวอร์เยียมที่เรา ย่อยคอนะฮะคอ1ดาว2ดาวผมย่อยทิ้งเพื่อเอาตัวนี้มานะครับ เอามา craft 5ชิ้นได้1 5ชิ้นได้1เห็นไหมครับผม แล้วก็จะมีตัวนี้ตกผลึกนะครับคอนเวอร์เยียมตกผลึก ตัวนี้เนี่ยก็เอาคอนเวอร์เยียมเสถียรภาพมา5ชิ้นได้1คือ2ตัวเนี้ยผมมองว่ามันหาง่าย ตอนเริ่มเกมมันอาจจะหายากนะครับ แต่ว่าเล่นไปสักพักหนึ่งมันจะเริ่มหาง่ายทำให้เราสามารถที่จะ craft ในส่วนของ ชุดประจำเมืองได้นะครับ บางคนเรียกชุดประจำชาติ แต่ส่วนตัวผมเรียกชุดแลไปเลยนะก็ตรงนี้ ฝากไว้นะครับ เป็นข้อมูลให้กับทุกท่านเพื่อที่ว่าตอนนี้ คนส่วนใหญ่หาชุด ประจำพื้นที่หรือชุดประจำเมืองเนี่ยกัน นะครับ เพราะว่ามีในเรื่องของ อัตราส่วนในส่วนต่างของพลังที่เยอะกว่านะครับ ถ้าเรามีชุดนี้ครบเซตนะครับ เราก็จะมีเรื่องของ skill ที่เพิ่มขึ้นมานั่นเองนะครับ โอเคในส่วนของวันนี้ ก็ ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมโอกาสหน้าเป็นเรื่องไหนเดี๋ยวเรามาติดตามดูกันนะครับ สวัสดีครับ